มาครับวันนี้จัมโบ้นะฮะจะพาทุกท่านนะครับมารีวิวรถ Ford Ranger รุ่น Wildtrak นะครับตัวนี้จะเป็นตัวขับ สี่ จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ สี่ สปีดนะครับในราคารถ หนึ่งล้านสามแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับสำหรับ รถรุ่น Wildtrak นี้นะครับมีให้ มีสีให้เลือกด้วยกันถึง หก สีด้วยกันนะครับมีทั้งสีที่เพิ่มเงิน หนึ่งหมื่น บาท แล้วก็สีที่ไม่เพิ่ม ส่วนสีที่ไม่เพิ่มนั้นมีอะไรบ้างนะครับ ก็มีสีดำสีเทาดำสีบรอนซ์เงินนะครับ ส่วนสีที่เพิ่มเงินนะครับ ก็จะมีสีขาวมุก สีเหลืองนะครับ แล้วก็สีส้ม นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันครับสำหรับรถคันนี้ที่เป็นสีดำนะครับ เราจะมาดูออปชันนะครับ แล้วก็รูปลักษณ์ภายนอกภายในนะครับ แล้วก็ การใช้งานต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูอย่างละเอียดเลยนะครับ ตามไปดูกันครับ มาดูด้านหน้ากันเลยฮะ ในส่วนของกระจังหน้าเนี่ยนะฮะก็จะเป็นสีดำ E แบบ ebony นะฮะก็คือเป็นสีดำเงาๆออกเทาๆนิดๆนะฮะ นะครับ แล้วก็แกนกลางเนี่ย นะครับจะคาดด้วยโลโก้ Ford ตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา นะฮะรวมถึง จุดเล็กๆตรงนี้นะครับ จะเป็นที่ฉีดน้ำกล้องนะครับทำความสะอาดกล้องนะครับ ในกรณีที่เราไปออกทริปออฟโรดนะฮะแน่นอนต้องมีโคลนติดหน้ากล้องแน่นอนนะครับ แล้วก็สามารถทำความสะอาดได้ นะฮะ มาถึงไฟหน้า นั่นก็คือ ไฟวิ่งกลางวันนะครับ ที่เป็นตัว C ในส่วนของไฟนี่ตรงนี้นะครับ ด้านบนนะครับจะเป็นไฟสูงอัจฉริยะนะครับ ไฟหน้าปกติครับ ในกรณีที่เราเลี้ยวรถเนี่ยก็จะมีไฟดวงนี้นะครับ เปิดส่องนะครับ มุม เพิ่มมุมในการเลี้ยวนะครับ ให้เราเห็นได้มากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับไฟหน้าจะมีเฉพาะในรุ่นท็อปเท่านั้นนะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี นะฮะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ด้านหน้าทั้งหมด สี่ จุดด้วยกันนะครับ นี่เดี๋ยวเราให้ดูเซ็นเซอร์ก่อน นะครับ เซ็นเซอร์มีถึง สี่ จุดนะฮะ นี่เรามาดูออปชันที่อยู่ในส่วนของด้านล่างกันบ้างนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็น เรดาร์นะครับที่คอยจับ รถที่อยู่บนถนนนะครับ แล้วก็คน ที่เดินอยู่บนถนนนะครับ ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการเบรกอัตโนมัตินะครับ ในความเร็วที่ไม่เกิน ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะล่างก็มีจุดลากพ่วงนะฮะ คอยดึงนะครับ มีด้วยกันสองข้างนะครับ เพื่อเพิ่ม balance นะครับ ในการดึงรถ ก็จะมีคิ้วล้อนะครับ ที่ติดมากับตัวรถเลย นะครับ ตัวนี้จะเป็นสีดำด้าน นะครับ มีความคงทนแข็งแรงใช้งานได้ยืนยาวนานนะครับ มาพร้อมกับยางที่เป็น Goodyear นะฮะ ขนาดขอบ สิบแปด นิ้วนะครับ แล้วก็ Max แม็กตัวนี้จะเป็นแม็กสีเทา นะครับขอบ สิบแปด นิ้ว นะครับซีรีส์ยางของ Ford Generation นี้นะครับสำหรับรุ่น Wildtrak ก็คือ สองห้าห้า หกห้า อาร์ สิบแปด นะครับตัวนี้จะเป็นยางที่มีคุณสมบัตินุ่มเงียบนะฮะ ไบเทอร์โบนะครับเป็นสัญลักษณ์ของเครื่องยนต์นะครับแล้วก็ตรงกระจกมองข้างเนี่ย นะครับมีทั้งไฟเลี้ยวนะฮะแล้วก็จะมีกล้อง ที่ส่องด้านข้างนะครับเป็นแบบสามร้อยหกสิบองศา ภาพจะไปแสดงขึ้นบนหน้าจอซึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปดูบนหน้าจออีกทีหนึ่งใต้ของกระจกเนี่ยจะมีไฟส่องพื้นด้วย ก็เวลาเข้าบ้านดึกๆนะฮะมันก็ช่วยได้เลยทีเดียวนะครับมือจับตัวนี้ จะเป็นจะมีเซ็นเซอร์ฝังอยู่ นะครับในมือจับนะครับซึ่งทำงานควบคู่กับกุญแจ Immobilizer นะฮะ ตัวนี้ นะครับซึ่งมีการฝังชิปเวลาเปิดปิดประตูเนี่ยสามารถสัมผัสได้เลยโดยที่ไม่ต้องเอากุญแจออกมานะฮะ สัมผัสล็อกนะครับแล้วก็สัมผัสเปิดได้ นะครับตัวนี้ราวหลังคา นะครับสามารถใช้งานได้จริงนะครับตัวนี้ติดตั้งมาจาก โรงงานเลยนะครับเป็นสเปคของรถคันนี้นะฮะ บันไดข้างนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีดำนะครับแล้วก็ขอบอลูมิเนียม นะครับซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นสเปคมาจากโรงงานเลยเช่นเดียวกัน นะฮะแล้วก็ roll bar แบบ sport bar นะฮะของรุ่น Wildtrak ครับการดีไซน์ก็จะสวยงามมากขึ้น นะครับตัวนี้ก็จะเป็นสเปคโรงงานเหมือนกันนะฮะ ครับฝาถังน้ำมัน บี ยี่สิบ Max นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Volume Max Biodiesel ตัวนี้สามารถเติม Biodiesel ได้นะฮะ นะครับ ดีเซล บี เจ็ด บี สิบ นะฮะ สามารถเติมได้หมดเลยช่วงล่างนะครับของรถคันนี้นะฮะก็เนี่ยครับเป็นแชสซีขนาดใหญ่ นะครับแล้วก็เป็นโช้คไขว้ด้วยนะครับเพิ่มความนุ่มนวลนะครับแล้วก็ทำให้รถเนี่ยทรงตัวได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับนะครับตัวนี้จะเป็นดิสเบรกหลังนะครับคู่หลังแล้วก็คู่หน้าเลยนะครับมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส นะครับ ที่ช่วยป้องกันล้อฟรี นะครับระบบกระจายแรงเบรกเพื่อเวลาเบรกเนี่ยจะทำให้รถไม่เสียหลัก นะครับอันนี้เป็นสุดยอดมากๆเลยก็จะเป็นที่เหยียบนะครับขึ้นกระบะท้าย ไฟท้ายนะครับเป็นแบบ แอล อี ดี แบบ Full แอล อี ดี เลยจะเป็นแบบ แอล อี ดี หมดเลยนะครับ สำหรับรุ่นท็อปตัวนี้นะครับสัญลักษณ์ สี่คูณสี่ นะฮะ แล้วก็ ฝาท้ายนะครับสามารถล็อกได้ด้วย นะครับเพื่อเพิ่มความปลอดภัยในกรณีที่ไฟท้ายของท่านจะไม่หายไป นะครับ นะแล้วรุ่นนี้นะครับ Wildtrak นะครับ โลโก้ Ford นะครับภายใต้โลโก้ก็จะมีกล้องหลังนะครับที่ช่วย ดูในขณะ ถอยหลังนะฮะกันชนหลังนะครับ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ สี่ จุดนะครับในส่วนของเซ็นเซอร์หลัง โอ้โห รถกระบะเดี๋ยวนี้นะครับ มีเซ็นเซอร์รอบคันแล้วไม่เท่าไหร่มีกล้องรอบคันด้วย Blind Spot Radar นะครับนั่นหมายความว่าจะมีระบบเตือนจุดอับ นะครับที่จะไปแสดงสัญลักษณ์เตือนบนกระจก มองข้างนะฮะ ด้านหลังเนี่ยมันก็จะมีเซ็นเซอร์ที่ช่วยเตือนในเรื่องของการเวลาที่เราถอยรถออกจากซองนะครับแล้วมีรถวิ่ง อยู่ด้านหลังนะครับจะคอยเตือนนะครับว่ามีรถซ้ายหรือรถขวามานะครับซึ่งสุดยอดมากๆเลยสำหรับรถรุ่นนี้ นะครับฝาท้ายนะครับมีระบบในส่วนของการช่วยผ่อนแรง นะครับทำให้เมื่อกี้นี้ผมสามารถเอาฝาท้ายลงได้ด้วยมือเดียวได้เลย นะครับซึ่งก็เหมาะกับคุณผู้หญิงมากๆนะครับที่ ใช้งานรถกระบะนะครับเพราะว่ามันช่วยผ่อนแรงนะครับแล้วก็สำหรับสายแคมปิ้งนะฮะ นี่ครับก็จะมีในส่วนของการต่อไฟให้ด้วยนะครับ วันเสาร์อาทิตย์นี้นะครับยี่สิบแปด ยี่สิบเก้านะครับผมก็จะมีการออกทริปนะฮะ ไปกับ Ranger นะครับเดี๋ยวเราก็จะทำคลิปรีวิวมาให้ดูกันนะครับว่าเราไปออกทริปเนี่ยโดยใช้รถกระบะ Ford Ranger เนี่ย นะครับแน่นอนว่าเราต้องใช้งานของรถคันนี้แน่นอน ในการตั้งเต็นท์ออกแคมป์นะฮะ ไปบริจาคสิ่งของน้องๆภายในครับตกแต่งด้วย สีดำล้วนเลยฮะ เพิ่มความสปอร์ตนะครับรวมถึงเบาะหนังด้วย ตัวนี้เบาะหนังเป็นเบาะแท้นะฮะ อันนี้ผมไม่สามารถเอาพลาสติกออกได้นะครับเนื่องจากเป็นรถของลูกค้าที่เราจะทำการส่งมอบพรุ่งนี้นะครับก็ลองดูผ่านพลาสติกไปแล้วกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเดินด้ายสีส้มนะครับเบาะสีดำเบาะหนังแท้นะครับ ครับแล้วเราก็ปูด้วยผ้ายางเข้ารูป ตรงที่วางมือนะครับก็จะเป็นหนัง เดินด้ายส้ม นะครับที่เปิดปิดจะอยู่ด้านในแล้วนะครับ ป้องกันการการที่ Ford ดีไซน์มาเนี่ยป้องกันการเปิดแบบง้างออกมานะครับมันจะทำให้ที่ง้างหัก นะครับตัวนี้ก็จะมีความแข็งแรงมากกว่า นะแล้วก็ดูดีไซน์ ดูหรูหราครับตรงนี้จะเป็นผิวมันนะฮะ นะครับตัวนี้จะเป็น central lock นะครับรถ และตรงนี้จะเป็นในส่วนของ option ในการปรับรถยนต์นะฮะ ข้างล่างเป็นลำโพงนะครับลำโพงรถรุ่น Wildtrak มีทั้งหมดหกตัวนะครับ ก็คือแน่นอน ถุงลมนิรภัยนะครับมีทั้งหมด เจ็ดลูกนะครับสำหรับรุ่น Wildtrak นะฮะพวงมาลัยเป็นแบบพวงมาลัย ไฟฟ้าช่วยผ่อนแรงนะครับ จะเห็นได้ว่ารถตอนนี้ไมล์ศูนย์นะฮะแต่ว่าพวงมาลัยเนี่ยสามารถหมุนได้ง่ายมากเลยครับ หมุนเล่นเป็นรถเด็กเล่นเลยฮะ นะครับ แต่ถ้าเกิดเราขับรถด้วยความเร็วเนี่ยมันไม่ มันไม่ได้เบาแบบนี้นะฮะ มันจะ หน่วงให้หนักขึ้นนะครับ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยในขณะขับขี่ นะฮะ แล้วก็พวงมาลัยตัวนี้เป็นไฟฟ้าแบบมอเตอร์นะครับ มอเตอร์ขับ มีการติดตั้งมอเตอร์อยู่ที่ rack พวงมาลัย นะครับ แน่นอนว่าเวลาบังคับเลี้ยวเนี่ยจะไม่มีจังหวะฟรีเลยนะฮะ นะครับ แล้วก็บังคับ ทิศทางได้อย่างแม่นยำนะครับ ยิ่งเวลาเข้าโค้งนี่สนุกมากนะครับ ในการขับ Ford Ranger เนี่ย พวงมาลัยนี้ก็จะเป็นแบบ multi function นะฮะ ซึ่งมีออปชันมากมายนะครับ ตรงนี้จะเป็นการปรับในส่วนของหน้าจอตรงนี้นะ หน้าจอที่เราดูข้อมูลรถยนต์ นะครับ รวมถึงตรงนี้นะฮะ เป็นการสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยนะครับ แล้วก็ปรับเสียงเบาเสียง ตัวนี้จะเป็นระบบ Lane Keeping นะฮะ สตาร์ทรถมาปุ๊บระบบทำงานเลยนะฮะ แล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นระบบรักษาระยะห่างจากรถด้านหน้า นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น Cruise Control นะครับ ซึ่ง Cruise Control Lane Keeping กับการรักษาระยะห่างจากรถด้านหน้าเนี่ยทำงานควบคู่กัน นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น กำจัดความเร็วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการเพิ่ม speed ลด speed นะครับ ในขณะที่เรา ตั้งความเร็วแบบคงที่นะครับ แล้วก็รักษาระยะห่างจากรถด้านหน้า ไฟหน้านะครับก็จะเป็นแบบอัตโนมัตินะฮะ สตาร์ทรถปุ๊บนี่เปิดไฟนี่เปิดเป็นออโต้ทันแบบนี้ทันทีเลย นะครับ โดยที่มีเซ็นเซอร์อยู่ด้านหน้าตรงนี้นะครับ ปุ่มๆนั่นนะครับเซ็นเซอร์ นะถ้าเกิดลูกค้าเอากระดาษไปวางเนี่ยไฟมันก็จะเปิดนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับเป็นออปชันที่โอ้โห ผมว่าเจ๋งดีนะ มันทำให้รถดูแบบสมัยใหม่มากยิ่งขึ้นนะครับ นั่นก็คือ การเตือนต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ISOFIX นะครับ ที่นั่งเด็ก ไม่ว่าจะเป็น Airbag นะครับ เตือนของโลก Airbag เรื่องของการคาด belt นะฮะ นะครับตรงนี้ นะครับแล้วก็คอนโซลหน้าครับก็คือเป็น หนัง เดินด้ายส้มเลย เช่นเดียวกับพวงมาลัยนะฮะ แอร์นะครับถูกดีไซน์มานี่ ตรงขอบด้านในเป็นโครเมียมนะครับ แล้วก็ ในส่วนของแอร์ที่ปรับตรงนี้นะฮะเห็นไหมฮะ ก็ดีไซน์เหมือนกับกระจังหน้าของรถยนต์นะ สวยงามมากเลย ครับ แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำนะครับ สำหรับตัวนี้ มีทั้งฝั่งผู้โดยสารแล้วก็ฝั่งคนขับเลยนะฮะ ฝั่งคนขับจะอยู่ตรงนี้นะฮะ เกียร์สิบสปีดที่เราใช้กันมานานแล้วนะครับ แล้วก็ใช้งานได้ดีเลยทีเดียวนะครับ เบรกมือไฟฟ้า การรักษาเสถียรภาพรถยนต์นะครับ รักษาการทรงตัวของรถยนต์นะฮะลดความเสี่ยงของรถพลิกคว่ำนะครับ ลดความเสี่ยงของรถเสียหลักนะครับ ตัวนี้จะเป็นการปิดเซ็นเซอร์รอบคัน แล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นระบบ Drive Mode นะฮะสำหรับรถ สี่คูณสี่ นะครับ มีทั้ง two high four high four low นะฮะ นะครับ four high สามารถปรับได้เลยนะฮะ four high สามารถปรับได้เลย four low นี่ต้องเข้าเกียร์ N ก่อนนะครับ ถึงจะเข้าได้นะครับ four low นี่ใช้ในกรณีที่เราตะลุยนะครับ ทางที่เป็นอุปสรรคยากๆมากๆนะครับ ที่ที่เป็นโคลนร่องหินโคลนอะไรที่มันต้องไต่นะฮะ ใช้ความเร็วต่ำนะครับ four high นี่ก็ถนนลื่นนะครับ เช่นฝนตกเนี่ยสามารถใช้โหมดนี้ได้เลยนะครับ หรือว่า two high นะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะหมุนโหมด Drive Mode ให้ดูนะครับ ว่ามีโหมดอะไรบ้างนะครับ มาดูหน้าจอกัน ตัวนี้จะเป็นโหมดปกตินะฮะ โหมดประหยัดตัวนี้จะเป็นลากพ่วงนะครับ แล้วก็จะมีระบบของถนนลื่นนะครับ พอถนนลื่นปุ๊บเนี่ย ระบบจะทำการปรับเป็น สี่คูณสี่ ให้เลยครับ เป็น โฟร์ High ไหมฮะ มีสัญลักษณ์ขึ้นบนหน้าจอ โฟร์ High นี้ขึ้นมานะครับ รวมถึงตรงนี้นี่ถูกปรับเป็น โฟร์ High นะครับ เดี๋ยวเราจะปรับไปโหมดของโคลนร่อง แน่นอนครับตัวนี้เป็น โฟร์ High ระบบทำการเปิด Diff Lock เฟืองท้ายหลังให้ด้วยนะครับ ล้อคู่หลังเนี่ยนะครับ สามารถตะกุยได้ด้วยแรงที่เท่าๆกันนะครับ แล้วก็โหมดสุดท้ายนะฮะ เป็นโหมดทราย หน้าจอที่เราได้พูดคุยกันไว้ว่า รถคันนี้มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ เราสามารถปรับเปลี่ยนฟังก์ชันเนี่ยบนหน้าจอได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Diff Lock เนี่ยกดตรงหน้าจอได้เลยนะครับระบบควบคุมความเร็วในการลงลาดชันนะครับนะฮะตัวนี้นะครับเห็นได้ว่าเป็นกล้องหน้านะครับ ที่มองไปเนี่ยเป็นกล้องหน้านะครับ เราก็สามารถสามารถเลือกวิวได้นะครับ รอบคัน นี่เราก็จะเห็นในส่วนของภาพจากด้านบนนะฮะเป็น Bird Eye View นะโอเคครับ เราได้ดูรถรุ่น Ford Ranger รุ่น Wildtrak กันไปแล้วนะครับ ในส่วนของระบบขับสี่นะครับ แล้วก็ออปชันต่างๆ ของรถยนต์ แล้วก็สามารถเข้ามาสอบถามนะครับ อัตราดอกเบี้ยนะครับสำหรับเงินผ่อนนะครับหรือซื้อสดเนี่ยก็เราจะมีในส่วนของส่วนลดให้ด้วยนะครับ แล้วก็แต่งรถด้วยนะครับ ลองทักเข้ามาคุยกันนะครับ กับเซลจัมโบ้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วก็ฝากติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ มีทั้งรีวิวรถนะครับนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับผม